ครับผมนะครับก็สวัสดีนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้นะครับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็วันนี้นะครับมาดูกันนะครับว่า ก็ได้เอิ้นคลิปเก่าไปแล้วนะครับจากคลิปฮานอยเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับก็ได้บอกว่าวันนี้จะลงให้2คลิปนะครับต่อไปนี้ก็จะมีทั้งลาวและนอยนะครับก็ฝากติดตามนะสำหรับใครที่เข้ามารับชมหวยลาวนะครับที่ยังไม่ได้ ดูหวยฮานอยก็ฝากไปดูได้นะครับในช่องเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีแนวทางหวยนะครับแนวทางหวยลาวนะประจำวันที่8ตุลานะครับ63นะครับก็จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้ลงคลิปให้ยาวๆนะแบ่งปันกันนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็มี เลขตัวไหนนะครับที่เข้าตาก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับก็ Betway นะครับเว็บ Betway นะครับก็ฝากไว้นะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับก็ สนใจสมัครได้นะครับได้หลาย เขาจ่ายหลายบาทมากเลยนะครับก็ผมหามาให้นะครับที่มันได้เยอะๆนะครับก็หามาให้นะครับสำหรับใครสนใจนะครับ Betway นะครับลิงก์สมัครอยู่ข้างใต้คลิปนะครับก็มาเข้าเรื่องนะครับวันนี้มาดูกันนะว่า จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะสำหรับหวยลาวนะครับตัวเด่นก็จะได้ เลขนะครับเลข3นะครับแล้วก็ เลข5นะครับได้เลข3และเลข5นะครับสำหรับหวยลาวนะครับวันที่8นะครับ ตุลานะครับก็มาดูกันนะว่าสำหรับ เอาเป็นว่าไม่ต้องเน้นมันมากนะสำหรับตัวเจาะนะครับก็ใครมีตัวเจาะ เอาไปเล่นวินใครมีสูตรเจาะก็เอาไปเจาะกันจับคู่กันก็ได้นะครับก็ เลขไม่มีตายตัวนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับถ้าเกิดใครรู้ก็รวยนะครับ เอามาแบ่งปันนะพี่ๆทุกท่านนะครับก็ต้องทำใจนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับก็มาดูกันนะว่าจะได้ตัวจับคู่ตัวไหนนะสำหรับ หวยลาววันนี้นะครับตัวจับคู่นะครับก็จะได้31นะครับ32ครับ34ครับ38นะครับ ก็นี่นะครับแล้วก็เหมือนกันเลยนะครับก็ใช้เลขตัวเดียวกันนะครับ51ครับ52 54ครับ แล้วก็58นะครับ ก็สำหรับใครนะครับใครชอบการให้หวยอย่างนี้นะครับก็ ง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายนะครับก็หรือ ง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ ใครสนใจนะครับอยากให้ลงหวย อันไหนนะครับก็ทักกันเข้ามาบอกได้นะครับก็จะลงให้นะครับสำหรับ หวยลาววันนี้นะครับใครชอบตัวไหนนะครับก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับก็เล่นรูดเล่นวิ่งเล่นตามใจพี่ๆเลยนะครับถนัดแบบไหนแนวไหนก็ลองเล่นกันเลือกเล่นกันได้เลยนะครับก็เลขมีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับใครที่ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับหรือ อยากจะลองมีอยู่แล้วนั่นแหละครับแต่ว่าแบบจะหา เว็บใหม่ๆก็ Betway นะครับเว็บ Betway เลยนะครับลิงก์สมัครอยู่ข้างใต้คลิปนะครับก็หามาให้นะครับได้บาทละ95นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งเว็บนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะครับเว็บ Betway นะครับก็ลองค้นหาใน YouTube นะครับก็จะมีบางช่องที่ทำไว้นะครับก็ฝากไว้นะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับทุกท่าน